สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านย่าอบชีวิตบ้านๆ นะคะ ทุกท่าน โอ้โห เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะทุกท่าน น้ำเต็มฝั่งอีกแล้วนะคะ น้ำเต็มฝั่งสระย่าอบอีกแล้วนะคะทุกท่านเอ้ย เมื่อวานก่อนก็ลดนะคะ วันนี้เต็มฝั่งอีกแล้วนะคะ ดูนะคะ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานู่นบ้านย่าอบนะคะ นู่นนะ อีกฝั่งหนึ่งของริมสระนะคะ เรามาดู เดินดูพืชผักของเรานะคะ เดินดูเหมือนทุกวัน ออกกำลังกาย เดินดูนั่นดูนี่นะคะ หลังจากใส่บาตรมาแล้วก็ชอบเดินดูฝั่งสระนะคะ เดินดูนั่นดูนี่นะคะ เผื่อได้มีกับข้าวนะคะ เราก็ได้เจอจริงๆ ด้วยนะคะ เราก็ได้เจอกับข้าวประจำวันของเราอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ ออกทุกวันนะคะ ออกทุกวันนะคะ เห็ดขอนขาวนะคะ เห็ดขอนมะม่วงเนาะ เราก็จะเอาอันนี้ไปทำกับข้าวกันนะคะ เนี่ย ดูนะคะ เราก็ได้กินทุกวันนะคะ เนี่ย เอากล่องมาใส่นะคะ เราไปเอากล่องมาใส่เนาะ นี่นะคะ ได้เห็ดขอนขาวนะคะ กินอยู่แบบบ้านๆ ของย่าอบนี่แหละนะคะ นี่นะคะ มันอาจจะบานไปหน่อยนะ เราก็ต้อง คงจะเอาไปลาบเนาะ ไปลาบเห็ดขอนขาวนะคะ พอดีเรามีเห็ดหูหนูด้วยเนาะ เราอาจจะทำแบบสลับสีใส่เห็ดหูหนูไปด้วยเนาะ คิดว่าคงจะดีนะ แต่เห็ดขอนขาวก็เยอะนะคะ เราจะใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่นะคะทุกท่าน เอ้ย มาเก็บเห็ดกับย่าอบนะคะ นี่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  ออกมาเป็นชั้นๆ เลยนะคะทุกท่าน เพลินเก็บกันไปเลยนะคะ กับข้าวเราก็อยู่อ้อมบ้านนี่ค่ะ นี่นะ จะเต็มแล้วนะ จะเต็มกล่องนะ กล่องใหญ่ด้วยนะเนี่ย จะเต็มกล่องแล้วนะคะ แบบเราไม่ ตอมะม่วงเยอะนะ มันก็ออกไปทุกตอนะ มาสลับกันออกให้เรานะ โอ้ ก็เทวดาก็เลี้ยงย่าอบนะ <laughs> คือให้เราได้กินทุกวันประมาณนั้นเลยค่ะ ออกวันละตอ วันละตอสลับกันไปเนาะ ตอมะม่วงเนาะ แล้วก็ปลูกอันนี้ไว้นี่ แก้วมังกรเนาะ อ้อมๆ ไว้เนาะ ต้นยางนาเราก็ยังไม่โตนะ โตอยู่ต้นเดียวนะคะ นู่น เราจะเอาเห็ดมาเพาะนะคะ แต่ยังนะ รอก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็กินเห็ดอันนี้ไปก่อนเนาะ แบบธรรมชาติไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ เราก็กินทุกวันเลย วันนี้เราทำพิเศษหน่อย ปกติเราจะแกงเปอะเนาะ แกงเปอะเราก็เอาใกล้ๆ บ้านเราเนี่ยค่ะ คือไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่างนะ แกงเปอะเนาะ กินแบบกินมังสวิรัติประมาณนั้นนะเนาะ ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ โอ้โหออกเยอะมากเลยนะคะนี่ทุกท่านเอ้ยนี่มาเก็บเห็ดกระโยบนะคะใกล้จะหมดแล้วนะ ดูต้นเดียวก่อนเนาะ นี่กำลังออกใหม่ๆก็มีนะนี่ออกเล็กๆนี่เราเก็บไว้ก่อนเนาะ เพราะวันนี้มันเยอะแล้วเนาะไม่เอาไปหมดนะคะ เยอะมากนะเต็มแล้วนะคะนี่ทุกท่านเอ้ย เนี่ยเต็มแล้วนะคะ แรกเราก็อยากจะทดลองแกงสายบัวนะเรามี อะไรที่ธรรมชาติอยู่รอบตัวเราก็เลยเอามาปรับปรุงทำกับข้าวนะคะทุกท่าน ทำกับข้าวกินเนาะ ปรับปรุงอาหารนะคะ อันนี้ลูกเล็กๆเราจะเอาหรือเปล่าเนาะคงไม่เอาหรอกเนาะเพราะ ตอนนี้ก็เต็มแล้วนะคะเนี่ยเห็ดขอนขาวเต็มแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะเต็มแล้วเนาะ เดินรอบๆดูอีก คุณพ่อปลูกอะไรไว้เนาะนี่เนาะ นี่นะคะ อุ่นเรือน อุ่นเรือนก็จะเดินนำหน้าก่อนนะคะคือจะเดินให้เราดูว่าเออเดินตรงนั้นตรงนี้นะมีอะไรนะคะเขาจะเดินนำหน้าเราโน่นอุ่นเรือนนะคะ เราจะเดินตามน้องอุ่นเรือนไปนะคะ ก็เขาจะสำรวจทางให้เรานะคะ ไปแล้วนะคะ เราก็เดินดูบริเวณรอบบ้านของเรานี่แหละค่ะนี่ต้นนู้นนะคะสองต้นนะ คือเรายังไม่ไปดูเลยนะคะก็มีหลายต้นนะมะม่วงนะที่มันเคยออกนะ มันรกเกินไปตรงนู้นตรงอุ่นเรือนเนี่ยเราก็ไม่กล้าไปนะคะทุกท่าน คุณพ่อปลูกฟักทองหรืออะไรไว้เนาะตามต้นมะม่วงเนาะ ว่างๆคุณพ่อก็มาปลูกของไว้นะคะ นี่นะคะคือต้นยางนาอีกนะคะ แล้วก็ปลูกเพิ่มไว้10 ต้นเนาะ ตรงนั้นก็ไกลไปนะมันรกเนาะ เรายังไม่กล้าไปนะอูเรือนสำรวจแล้วแต่เรายังไม่กล้าไปนะมันรกเนาะ เพราะเราเจองูเห่าแถวนี้เนาะเราก็เลยไม่กล้าไปนะคะ โน่นนะคะนี่นู่นปลานาของย่าอบนู่นไกลๆนะเขียวชอุ่มนะคะข้าวกำลัง แบบอะไรนะกลมแล้วนะคะข้าวกำลังกลมแล้วเนาะ นี่มะม่วงยังเหลือนะคะมะม่วงต้นใหญ่นะปีหน้าจะได้กินหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ บรรยากาศรอบๆบ้านย่าอบนะคะนี่นะคะมาเป็นกำลังใจให้ย่าอบด้วยเด้อนะคะ นี่ดูข้าวนะข้าวของอีก ไม่ใช่ของเรานะของคนอื่นนะคะเนี่ย ดูนะคะโน่น พระอาทิตย์ก็ขึ้นแล้วนะคะโน่น นี่ผักกระถินนะคะ เนี่ย ผักกระถินยังไม่เป็นลูกเป็นอะไรเลยนะคะ เพราะใครบางคนเขาก็มาเก็บผักกินนี่ได้ก็โอเคนะคะ พอเราไม่กินก็คนอื่นเขากินนะ ไปกินพริกน้อยนะคะ เว้ย ตกใจหมดเลย โอ้ย เสียงป่าหญ้านะ กบนะคะ กบเขียดนะคะ โอ้ เลินก็วิ่งไปแล้วนะคะ แล้วก็ดูเห็ดเกิดหรือเปล่าเนาะ มันมีจอมปลวกนะคะ มีจอมปลวกมันจะมีเห็ดหรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีจอมปลวกจะมีเห็ด เราก็เลยส่องดูนะคะ แต่ไม่มีเนาะ เมื่อวานได้เห็ดปลวกดอกหนึ่งประมาณนั้นเลย นี่นะคะ ปกติพี่ชายว่าเห็ดจะเกิดเยอะมากนะคะ ก็ขอจบคลิปจบไลฟ์ไว้เพียงที่ทุ่งนาเขียวเขียวขจีนะคะ สดชื่นสดใสเนาะ ตอนยามเช้านะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ย่าอบและคุณปู่ด้วยเด้อ บ๊ายบายนะคะ